สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครั้งที่แล้วเด็กๆ รู้จักลักษณะของหินจากนิทานของขวัญคุณย่ากันไปแล้ว ในวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะภายนอกของหิน โดยการสังเกตด้วยตา สังเกตได้จากอะไรบ้าง เราจะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของโลก พบได้ทั่วไปบนพื้นโลก หินที่เราพบเห็นในสถานที่หรือตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เช่น แม่น้ำ โรงเรียน ทะเล บ้าน น้ำตก และภูเขาเป็นต้น ลักษณะของหินที่สังเกตได้ เช่น สี หนัก ลวดลาย เนื้อหิน รูปร่างหรือรูปทรง และความแข็งเป็นต้น ซึ่งหินแต่ละก้อนอาจมีลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในหินก้อนนั้นๆ เช่น สีของหิน สีของหินเกิดจากแร่ธาตุเจือปนอยู่ภายในเนื้อของหิน ทำให้หินแต่ละชนิดมีสีที่แตกต่างกัน เช่น สีเทา สีดำ สีแดง สีขาว เป็นต้น หินแต่ละก้อนอาจมีสีมากกว่าหนึ่งสีก็เป็นไปได้ ต่อไปคือน้ำหนักของหิน หินแต่ละก้อนอาจมีน้ำหนักไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับขนาดของหินและชนิดของหิน ซึ่งหินที่มีขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าหินขนาดเล็ก ดังตัวอย่างในภาพด้านล่างเลยนะคะ ลวดลายของหิน หินแต่ละชนิดอาจมีลวดลายไม่เหมือนกัน หินบางก้อนอาจมีลวดลายเป็นชั้นสีหลายสี หินบางก้อนอาจมีลวดลายหลายสีผสมกัน ซึ่งหินชนิดเดียวกันอาจมีลวดลายเหมือนกัน ส่วนหินต่างชนิดกันอาจมีลวดลายแตกต่างกัน เหมือนกับภาพตัวอย่างด้านล่างนะคะ เนื้อของหิน หินแต่ละชนิดอาจมีเนื้อหินแตกต่างกัน หินบางชนิดมีเนื้อละเอียด หินบางชนิดมีเนื้อหยาบ สังเกตได้จากพื้นผิวของหิน หากมองไม่เห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหิน แสดงว่าหินก้อนนั้นมีเนื้อละเอียด หากมองเห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหิน แสดงว่าหินก้อนนั้นมีเนื้อหยาบ รูปร่างหรือรูปทรงของหิน หินแต่ละก้อนอาจมีรูปร่างหรือรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันไป เช่น ทรงกลม ทรงรี ทรงสี่เหลี่ยม เป็นต้น ต่อไปความแข็งของหิน หินแต่ละชนิดมีความแข็งไม่เท่ากัน ซึ่งเราสามารถทดสอบได้โดยนำหินมาขูดกัน หากนำหินสองก้อนมาขูดกัน หินที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหิน ส่วนหินที่มีความแข็งน้อยกว่าจะเกิดรอยบนเนื้อหินค่ะ ไปดูใบงานวันนี้กัน ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนสังเกตลักษณะภายนอกของหินจากภาพต่อไปนี้ ภาพหินก้อนที่หนึ่ง เด็กๆลองสังเกตดูซิว่า หินก้อนนี้มีสีอะไร เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะ สีน้ำตาลนั่นเอง หินก้อนนี้มีลวดลายไหมคะ ไม่มีลวดลายค่ะ เนื้อของหินก้อนนี้เมื่อมองดูแล้วผิวไม่เรียบ แสดงว่าเนื้อหินหยาบ ความแข็งตอบว่าแข็ง เพราะหินทุกก้อนมีความแข็งอยู่แล้วค่ะ ต่อไปภาพหินก้อนที่สอง หินก้อนนี้มีสีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สีดำ เมื่อเด็กๆมองดูก้อนหินแล้ว มีลวดลายไหมคะ ไม่มีลวดลายค่ะ เนื้อของหินมองดูแล้วไม่มีมุมบนก้อนหิน และมีผิวเรียบ แสดงว่าเนื้อหินละเอียด ความแข็งตอบว่าแข็ง ต่อไปภาพหินก้อนที่สาม เด็กๆดูแล้วสีของหินมีมากกว่าหนึ่งสีใช่ไหมคะ ให้เด็กๆตอบว่าหลากสี ลวดลายมีไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หินก้อนนี้มีลวดลาย เนื้อหินตอบว่าอะไรคะ เนื้อหินหยาบ ดูจากผิวมีผิวขรุขระ และมีมุมบนก้อนหิน ความแข็งตอบว่าแข็ง เด็กๆตอบถูกกันใช่ไหมคะ ภาพหินก้อนที่สี่และภาพหินก้อนที่ห้า ให้เด็กๆสังเกตด้วยตัวเองแล้วตอบลงในใบงานนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์สอง ในไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ